ยาที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ คำถามหมายเลขหกศูนย์หนึ่งคำถามเต็ม มันเป็นที่อนุญาตหรือไม่ในการใช้ยาที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ มันเป็นที่อนุญาตหรือไม่ในการใช้ หากว่าใช้มันเฉพาะในส่วนของผิวหนังเท่านั้น คำตอบมวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ หากว่ายามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ซึ่งทำให้มึนเมาเป็นหลัก อย่างเช่นการดื่มมันในจำนวนมาก ก็จะทำให้มึนเมา เช่นนั้นมันก็เป็นที่ฮารอมในการที่จะใช้มันและมอบมันให้กับผู้อื่น เพราะท่านศาสนทูต ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า สิ่งใดก็ตามที่จำนวนมากของมันทำให้มึนเมา จำนวนน้อยของมันก็เป็นที่ฮารอม บันทึกโดยมุฮัดดิซีนสี่ท่านและท่านอื่นๆ สามารถดูได้ในซอฮีฮ์อัลญามิอะห์หมายเลขห้าห้าสามศูนย์ แต่หากมันไม่ทำให้มึนเมา เช่นนั้นมันก็เป็นที่อนุญาตในการที่จะมอบมันให้กับผู้อื่น และใช้มันในส่วนของผิวหนังและอื่นๆ วัลลอฮุอาลัม